สวัสดีค่ะพลอยชมพูดอกเกียรติพงศ์ค่ะหรือน้องพลอยขอนแก่นนะคะ ตอนนี้พลอยกำลังศึกษาที่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจกีฬาค่ะ ซึ่งโปรเจกต์ธุรกิจกีฬาของพลอยคือไม้คิวสนุกเกอร์ค่ะ ซึ่งเราทำร่วมกับแบรนด์เอเวอเรสต์รุ่น Balance Master แต่เรามีความตั้งใจทำกันมาก พร้อมทั้งคัดไม้สุดพิเศษ ซึ่งมีจำนวนแค่ สิบสอง ด้ามเท่านั้นค่ะ และวันนี้พลอยจะพามาชมไม้คิวของพลอยที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันค่ะเนก็จะขอบอกสเปคไม้คร่าวๆนะคะ คือทำมาจากไม้แอสหกจำปานะคะ ยาว ห้าสิบหก หัวคิว เก้าจุดแปด ด้าม ยี่สิบเก้า balance สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแทงลูก power แล้วก็ลูก slice ได้ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะออกง่ายเลยค่ะ หากใครสนใจหรืออยากจะเก็บสะสมนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ พิเศษสุดๆ มีแค่ สิบสอง ด้ามเท่านั้นค่ะ ได้ครบชุดเลยนะคะ ทั้งกล่องไม้คิวและสไลด์ค่ะ และแถมรูปภาพพร้อมลายเซ็นด้วยนะคะ ยังไงใครสนใจก็ inbox มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย